ดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมครูอภินันท์ก็มาเจอกับลูกๆนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ กับหนังสือ New Say Hello 1 นะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book สำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ วันนี้หน้าที่ 34 แล้วนะครับ หน้าตาของหนังสือหน้าที่ 34 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการจบบทที่ 3 นะครับ ก็มาดูว่านักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในบทที่ 3 ที่เรียนผ่านมานะครับผมนั่นก็คือ things I can do นะครับ things แปลว่าสิ่งต่างๆ I ฉัน can สามารถ do ทำสิ่งที่ฉันสามารถทำได้นะครับ นี่คุณครูเขียนคำอ่านและคำแปลให้คำสั่งก็เลยว่า put a check ทำเครื่องหมายถูกนะครับ in the box if you can do it นะครับคุณครูแปลมาให้ตั้งแต่บทที่ 1 บทที่2แล้วนะลูกนะ ว่า put แปลว่านำ a check ก็คือเครื่องหมายถูก in the box นะครับกาลงไปในสี่เหลี่ยมนี้ if ถ้าหากว่า you คุณ can do it สามารถทำสิ่งนั้นได้ put a cross นำเครื่องหมาย cross เครื่องหมายกากบาทนะครับ หรือเครื่องหมายผิด in the box ใส่ลงไปหรือว่ากาลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมนี้ if you cannot do it ถ้าหากว่า if แปลว่าถ้าหากว่า you cannot do it คุณไม่สามารถทำมันได้นะครับ นี่คือคำแปลเป็นภาษาไทย โอเคครับ ไปดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อหนึ่งก็คือ I can introduce my friends นะครับ I แปลว่าฉัน can แปลว่าอะไรครับ สามารถ introduce นะครับ เป็นศัพท์ใหม่ in อ่านว่า in t นะครับ เท่ากับทอทหาร r เท่ากับรอเรือ o เท่ากับสระโอ intro duce นะครับ duce d เท่ากับดอเด็ก uce นะครับ เท่ากับสระอิวอแหวนนะครับ u เท่ากับสระอิ c เท่ากับวอแหวนนะ ในที่นี้ ce เท่ากับวอแหวน เลยอ่านว่า introduce นะครับ แปลว่าแนะนำครับ คือแนะนำเพื่อนของเรา คนนี้ให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งรู้จัก หรือแนะนำคุณครูแนะนำญาติแนะนำใครก็แล้วแต่นะครับ ให้อีกคนหนึ่งรู้จักนะครับเขาเรียกว่า introduce นะครับ นี่ introduce my friend ก็คือแนะนำเพื่อนของเราให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งรู้จักนะครับ หรือให้ใครรู้จักก็แล้วแต่ แนะนำเพื่อนของเราให้คนอื่นรู้จักมาเถอะนะครับ I can introduce my friend ก็แปลว่าฉันสามารถแนะนำเพื่อนๆของฉันแนะนำเพื่อนๆของฉันให้กับคนอื่นรู้จักนะครับ ก็เลยมีประโยคว่า I can do it I can do it แปลว่าอะไรครับ ฉันสามารถทำมันได้ ถ้าเราสามารถทำได้ก็ yes I can ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปหน้า yes I can ถ้าทำไม่ได้ก็ no I can't นะครับ โอเคนะลูกนะจำคำศัพท์ใหม่นะครับนะ introduce นะครับ in อ่านว่า in tro อ่านว่า tro duce อ่านว่า duce แปลว่าแนะนำนะครับ ไปต่อสไลด์ที่ 5 ครับ สไลด์ที่ 5 นะครับ I can talk about them นะครับนี่คำสั่งนะดูเมาส์คุณครูอาจจะตัวเล็กไปนิดนึง I แปลว่าฉัน can แปลว่าสามารถ talk แปลว่าพูด about เกี่ยวกับ them พวกเขาทั้งหลายฉันสามารถพูดนะครับคุณครูเลยวงเล็บว่าสามารถพูดในที่นี้คือสามารถอธิบายได้เกี่ยวกับพวกเขานะครับเกี่ยวกับพวกเขาได้ก็หมายความว่าเขารูปร่างอย่างนี้นะครับอธิบายได้ว่าเขาสูงหรือเขาเตี้ยหรือเขาผอมนะครับรูปร่างอย่างนี้อธิบายได้ว่าสูงเตี้ยหรือผอมอย่างนี้อย่างนี้ทั้ง4คนนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็ใส่หมายเลข1 2 3 4ให้แล้วก็มาเขียนประโยคตรงนี้เป็นการทบทวนให้อีกทีนะครับ นั่นก็คือข้อที่1นะครับก็คือหมายเลข1 he is tall นี่คือคำอ่านนะครับนี่ภาษาอังกฤษ นี่คำอ่านนะครับ he is tall แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาสูง ภาพที่2นะครับ he is plump แปลว่าอะไรครับ he is plump เป็นการทบทวนนะเพราะเราเรียนมาแล้วนะลูกนะเขาอ้วนหรือเขาอวบนะครับนี่ รูปนี้นะครับอ่ะหมายเลข3นะครับ she เพราะเป็นผู้หญิง she is slim she is slim หล่อนเป็นยังไงครับหล่อนเพรียวหรือว่ารูปร่างดีนะครับ slim นี่เพรียวหรือรูปร่างดี ส่วนคนสุดท้ายนะครับคนที่4ผู้หญิงนะครับนะ she is short นะครับ she is short หล่อนสั้นหรือหล่อนเตี้ยครับ หล่อนเตี้ยนะครับนะอย่าพูดว่าหล่อนสั้นนะครับ โอเคไหมครับลูกนะเป็นการทบทวนนะครับก็จบหน้าที่34แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบใจลูกๆทุกคนนะที่กดติดตามช่อง krunan Channel โดยคุณครูอภินันท์ดำสีใหม่รูปหล่อคนนี้นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ในหน้าที่35นะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.